สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่channel ของชลลี่ค่ะ Love Story by cholly เองค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ วันนี้เรากลับมาอยู่ตรงนี้เหมือนเช่นเคยค่ะ มีสิ่งดีๆมานำเสนอพี่ๆน้องๆเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องราวของเซ็กส์ค่ะ แล้ววันนี้มีเรื่องดีๆมาฝากคุณผู้ชาย รู้ไว้ใช่ว่านะจ๊ะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชายนะคะ ไม่ฟังคลิปนี้จนจบนะ บอกเลยว่าคุณผู้ชายจะเสียอกเสียใจ เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของการระมัดระวังตัว เวลาที่หนุ่มๆนะคะ ออกไปเที่ยวนอกบ้าน ออกไปหาเศษหาเลยนอกบ้าน แล้วกลัวว่า เกิดการติดเชื้อ เอช ไอ วี ดังนั้นคลิปนี้น่าสนใจจ้ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดติดตามชลลี่ด้วยนะคะ เพราะทุกการติดตามจะช่วยให้ชลลี่มีกำลังใจ ที่จะผลิตคลิปดีๆแบบนี้มานำเสนอให้พี่ๆทุกๆวันค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วย เพราะทุกครั้งที่คุณกดเรียบร้อยแล้ว เวลาที่ชลลี่โพสต์คลิปใหม่ๆ มันจะไปดังนิ่งๆที่บ้านนั่นเองจ้า คุณผู้ชายหลายคนนะคะ ชอบใช้ปาก เวลาที่ออกไปข้างนอก เวลาที่แบบอยากจะไปหาเศษหาเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีเมียไม่ให้มีเซ็กส์ด้วยก็ออกไปเที่ยวคาราโอกงคาราโอเกะแล้วก็พากันไปต่อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ หรือบางคนนะคะก็ไปซื้อกิน แต่การซื้อกินครั้งนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าไม่ชอบใช้น้องชาย บางทีเบื่อเนาะใช้น้องชายแล้วใช่ไหมก็ไปใช้ปากแทน ปรากฏว่ามีความกังวล เพราะบางคนจิตตกกลับมาบ้านโอ๊ยไม่กล้าทำอะไรกับเมียเลย กลัวเมียจะติดเชื้อติดโรคจากเรา ซึ่งเราไปข้างนอกมา แล้วเราก็คือมันมีความกังวลหลากหลายอะค่ะ บางคนบอกว่าเฮ้ยกลัวติด เอช ไอ วี ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นติดโรคหรือเปล่า แล้วเราก็ไปใช้ลิ้นเนี่ยนะคะ ลงลึกไปที่น้องสาวของผู้หญิงทำงานพวกนั้น แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเรากังวลจังเลยกลัวจะเป็นโรค มันจะติดจริงหรือเปล่า วันนี้มีคำตอบค่ะ ต้องบอกว่าขอบคุณนะคะสำหรับแพทย์หญิงชัญวรีศรีสุโขมากๆเลยนะคะ ที่ทำหนังสือดีๆแบบนี้มาให้ชลลี่ได้บอกต่อกับพี่ๆน้องๆ ผู้ชายผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ที่มีเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของเซ็กส์นะคะ วันนี้มีคำตอบมาฟังกันค่ะซึ่งคุณหมอท่านก็บอกไว้ดีมากๆเลยนะคะ ว่าถ้าคุณผู้ชายคนไหนค่ะทำรักด้วยปากกับผู้หญิงที่มีเชื้อ เอช ไอ วี มีโอกาสติดมากน้อยแค่ไหนคำตอบก็คือนะคะ มีโอกาสที่จะติดเชื้อ เอช ไอ วี น้อยมากค่ะ อธิบายง่ายๆแบบนี้นะคะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีการร่วมรักด้วยปากก็คือทำปากให้เขาเนี่ยนะคะ ใช้ปากเนี่ยนะคะ มี หนึ่งหมื่น ครั้ง คุณสามารถติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้เพียง สี่ ครั้งเท่านั้นค่ะ แต่ว่าเขามีแต่แบบนี้นะคะ การติดเชื้อได้เพียงแค่สี่ครั้งต่อ หนึ่งหมื่น ครั้งเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณนั้นต้องเป็นผู้ชายที่มีความสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ดูแลร่างกายดี ภูมิต้านทานดี สิ่งต่างๆคือดีนะคะ จึงมีโอกาสเพียงแค่นั้นสำหรับคุณผู้ชายที่มีร่างกายที่อ่อนแอนะคะ มีภูมิต้านทานน้อยนะคะ แล้วไปเจอผู้หญิงที่มีเชื้อเอชมากมากนะคะ อันนี้บอกเลยว่าอันตราย เพราะเนื่องจากว่าบางทีเราไม่รู้ว่าผู้หญิงมีบาดแผลหรือเปล่า และถ้าเกิดว่าในปากของคุณผู้ชายมีบาดแผล อันนี้มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เอดส์นะคะหรือว่า เอช ไอ วี ได้มากทีเดียวค่ะนอกเหนือจากเอดส์แล้วเนี่ยนะคะคุณยังสามารถติดต่อมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทางช่องปากได้อีกมากมายค่ะอาทิเช่นโรคหนองในนะคะหนองในแท้หนองในเทียมโรคหูดหงอนไก่หรือรวมไปถึงโรคของซิฟิลิสแล้วก็เริมด้วยนะคะสิ่งต่างๆมากมายอันนี้คืออันตรายมากๆแล้วก็น่ากลัวที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชายแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะคะที่คุณผู้ชายมีข้อสงสัยว่าคุณติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือไม่อย่างไรก็แนะนำก็คือว่าการเจาะเลือดตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะคุณขาและเมื่อไหร่ที่ถึงสามเดือนหกเดือนนะคะผลออกมาว่าไม่มีเนี่ยนั่นคือปลอดภัยเรียบร้อยแล้วแต่ระหว่างทางให้คุณผู้ชายนะคะสวมถุงยางอนามัยค่ะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะร่วมรักกับภรรยาของคุณหรือแฟนของคุณก็สวมถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันไม่ให้แฟนของคุณรับเชื้อใดๆจากคนนั่นเองค่ะและบทเรียนที่จะเตือนสติคุณผู้ชายได้เป็นอย่างดีคือเตือนใจตัวเองค่ะว่าอย่าทำอย่าทำอย่าทำเพราะทำขึ้นมาแล้วจิตใจของคุณไม่คงที่เพราะมันเกิดการสวิงขึ้นมาค่ะมีความกังวลต่างๆใดๆนะคะและนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับตามมาหลังจากที่คุณนอกใจแฟนไปเที่ยวหาเศษหาเลยนอกบ้านไม่ดีเลยนะคะแล้วที่สำคัญคุณจะไม่มีความสุขเลยอะค่ะดังนั้นคุณผู้ชายคะถ้าเกิดอยากจะมีความสุขในชีวิตความรักและครอบครัวจงซื่อสัตย์กับภรรยาของคุณและแฟนของคุณให้มากๆก็แล้วกันนะคะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะขอบพระคุณที่ติดตามค่ะและที่สำคัญอย่าลืมนะคะพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ